สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องของรักของหวงก็ นำเหรียญที่หายากนะคะ ต้องใจเสียงออกยาวๆนะคะว่าอย่างห้ายากนะคะ ที่บอกทุกท่านว่าอยากก็เป็นเหรียญธรรมดานะคะ สมัยรัชกาลที่เก้านะคะ คือเหรียญอาสิบสตางค์ พศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะคะก็นำมาใช้หมุนเวียนในท้องตลาดตัวเผยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ หายากมากนะคะเพราะว่าไปค้นหามา นี่สองเหรียญนี่เก็บได้นานเลยนะคะไว้หาเพิ่มเติมเพื่อนานๆจะได้มีสะสมไว้หลายๆเหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่มีการผลิต สี่ล้านว่านะคะสี่ล้าน ออกเซนหรือว่าประมาณว่าว่านะคะแต่ว่าที่เขาที่ไปค้นคว้ามานะคะ ก็ผ่านมาแล้วประมาณสามสิบปีว่าว่าไม่มากนะคะว่าว่าก็คือสามสิบปีนะคะ นักสะสมก็มีการซื้อขายแล้วก็ประมูลราคาย่อมๆกันนะคะก็คือ มาขายจริงๆกันก็ประมาณร้อยว่าว่าถึงสองร้อยนะคะยังไม่แพงมากมายนะคะแต่อนาคตแน่นอนนะคะเหรียญนี้ต้องแพงเพราะว่า ถ้าว่าไม่แพงก็ไม่นำมา ประมูลไม่นำมา เสนอราคาไม่นำมาพูดคุย แวะเวียนกันไปรับชมในท้องตลาดนะคะแต่ถ้าตราบใดที่ ไล่ๆฐานให้ความสนใจก็แสดงว่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เหรียญห้าสิบสตางค์จะต้องมีความหมายในอนาคตนะคะ ก็เหมือนกับที่เด็กๆอาจจะบอกพ่อแม่ว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าเก็บไว้ให้ลูกนะอ่าเป็นการที่ว่า เป็นสมบัติ หรือเป็นมรดก มรดกตกทอดไว้ให้ลูกให้หลานนะคะหลังที่ โบเราตายกันไปแล้วนะคะแต่ลูกหลานมันเก็บไว้ตึงมันโฉบนะคะก็ลูกหลานก็ยังศึกษาต่อไปนะคะดูคลิปดูไรก็ประมูลตรงไหนก็ใกล้ตรงไหนก็อาจจะทำให้เป็นมรดกของลูกไว้ในอนาคตนะคะ ช่องของรักของหวงก็สะสมได้แค่นี้นะคะก็คือมีช่องเรียนนะคะคือเรียน ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะก็ไม่ต้องบรรยายนะคะเอ็นจัดจีนเลยนะคะก็พยายามถ่ายให้ชัดๆนะคะ ช่วงนี้ก็มีความสุขกับการถ่ายทำคลิปต่างๆที่รู้ว่าคนติดตามอย่างน้อยเหลือเกินนะคะถ้าเสร็จแล้วก็ช่วยกดติดตามให้มั่งนะคะให้ช่องเล็กๆแบบนี้นะคะน่าเอ็นดูเพราะว่าช่องใหญ่ๆนู้ก็มีความสามารถพิเศษก็ดังแล้วนะคะก็มีคนติดตามเป็นแสนแต่ช่องเล็กๆนี่ว่างอีได้สักพันคนซ่า เหมือนเลือดตกยางออกนะคะ ฉะนั้นก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ก้าวมาช่วยกดติดตาม กดแชร์กด ไลค์ให้ก็ยังดีนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ